พระเจ้าสถิตกับท่านและสถิตกับท่านด้วย พี่น้องครับเฝ้าเดี่ยวด้วยกันในเช้านี้นะครับ พระคำของพระเจ้าอยู่ในพันธสัญญาเดิมนะครับ ผู้เผยพระวจนะเอเสเคียลครับ เอเสเคียลบทที่ 14 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 8 นะครับ ผมจะอ่านจากฉบับแปลมาตรฐาน 2011 นะครับ พี่น้องดูพระคัมภีร์เปิดแล้วเราดูไปด้วยกันนะครับนะ ถ้อยคำของพระเจ้ามาถึงเราในเช้าวันนี้นะครับ เอเสเคียลครับบทที่ 14 ข้อที่ 1 นะครับ พวกผู้เผยพระวจนะของอิสราเอลบางคนมาหาข้าพเจ้าและมานั่งอยู่ต่อหน้าข้าพเจ้า แล้วพระวจนะของพระยาเวห์มาถึงข้าพเจ้าว่าบุตรมนุษย์เอ๋ย คนพวกนี้ตั้งรูปเคารพของเขาไว้ในใจ และวางสิ่งสะดุดให้ล้มลงในบาปไว้ข้างหน้าเขา เราควรจะยอมให้พวกเขาถามเราหรือ เพราะฉะนั้นจงพูดกับพวกเขาและกล่าวกับเขาว่า พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่า คนหนึ่งคนใดในพงศ์พันธุ์อิสราเอลที่ตั้งรูปเคารพของเขาไว้ในใจ และวางสิ่งสะดุดให้ล้มลงในบาปไว้ข้างหน้าเขา แล้วมาหาผู้เผยพระวจนะ เราคือยาเวห์จะตอบสนองเขาที่มาด้วยรูปเคารพมากมายของเขานั้น เพื่อเราจะได้ยึดจิตใจของพงศ์พันธุ์อิสราเอลทุกคนผู้เหินห่างจากเราเนื่องด้วยรูปเคารพของเขาข้อที่ 6 นะครับ เพราะฉะนั้นจงพูดกับพงศ์พันธุ์อิสราเอลว่า พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่า จงกลับใจ และหันออกจากรูปเคารพของพวกเจ้าเสีย และจงหันหน้าของพวกเจ้าออกจากสิ่งน่าสะอิดสะเอียนของเจ้า เพราะว่าคนหนึ่งคนใดในพงศ์พันธุ์อิสราเอลหรือในพวกเขาพวกคนต่างด้าวที่อาศัยอยู่ในอิสราเอลซึ่งแยกตัวเขาจากเรา และตั้งรูปเคารพของเขาไว้ภายในใจของเขา และวางสิ่งสะดุดให้ล้มลงในบาปไว้ข้างหน้าเขา แล้วยังมาหาผู้เผยพระวจนะเพื่อขอถามจากเราเพื่อตัวเขาเอง เราคือยาเวห์จะตอบสนองเขาเอง และเราจะมุ่งหน้าของเราต่อสู้คนนั้น เราจะทำให้เขาเป็นสัญลักษณ์และเป็นขี้ปาก และเราจะกำจัดเขาเสียจากท่ามกลางประชากรของเรา และเจ้าจะรู้ว่าเราคือยาเวห์ พี่น้องครับพระคัมภีร์ตอนนี้นะพูดถึงรูปเคารพครับ นะพูดถึงรูปเคารพพูดถึงรูปเคารพที่อยู่ในใจ นะตั้งรูปเคารพของเขาไว้ในใจและวางสิ่งสะดุดให้ล้มลงในบาปไว้ข้างหน้าเขาประโยคนี้เป็นประโยคซ้ำๆนะครับ ในข้อที่1ถึงข้อที่8นะครับพระเจ้าย้ำประโยคนี้หลายรอบมากเลยครับ นะรูปเคารพที่เขาตั้งไว้ในใจของเขาพี่น้องครับเวลาเราพูดถึงรูปเคารพนะพี่น้องครับเราก็มักจะนึกถึงอะไรครับ นึกถึงสิ่งที่เป็น ศาสน วัตถุนะ ในความเชื่อต่างๆนะครับนะที่เรากราบไหว้บูชา นะเรามักจะนึกถึงสิ่งต่างๆเหล่านี้นะพี่น้องนะที่เรากราบไหว้บูชาแต่ความจริงพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับ พระเจ้าตรัสกับเอเสเคียลครับว่า บรรดาผู้อาวุโสเหล่านี้นะครับเขาตั้งรูปเคารพของเขาไว้ในใจ สำคัญมากนะพี่น้องครับรูปเคารพไว้ในใจพี่น้อง พี่น้องถ้าเปรียบเทียบ หัวใจของเรานะครับของมนุษย์นะครับมีบัลลังก์อยู่อย่างในรูปนี้นะพี่น้องครับเป็นบัลลังก์ บัลลังก์ที่อยู่ในใจเรานะที่ครอบครองนะอะไรครับที่อยู่บนบัลลังก์นั้น นะพระเจ้าอยู่บนบัลลังก์หรือเปล่าครับพระเยซูคริสต์อยู่บนบัลลังก์ครอบครองชีวิตเราอยู่หรือเปล่าครับ หรือว่าเราวางสิ่งอื่นไว้ครับบนบัลลังก์นั้น นะ ถ้าเราวางสิ่งอื่นแทนที่พระเจ้าบนบัลลังก์นั้นนะครับ สิ่งนั้นแหละครับคือสิ่งที่พระเจ้าตรัสในเอเสเคียลครับบทที่14นะพูดถึงรูปเคารพครับที่เขาวางไว้ในใจเขาพี่น้องครับ รูปเคารพนั้นมีหลากหลายรูปแบบนะพี่น้องครับนะรูปเคารพไม่ใช่เป็นสิ่งที่เรียกว่า เป็นสิ่งที่ต้องเป็นกราบไหว้บูชาแบบความเชื่ออย่างเดียวนะพี่น้องนะรูปเคารพนั้นความจริงมีหลากหลายแบบนะครับนะรูปเคารพคือสิ่งที่เราผูกพันครับ สิ่งที่เราเอาใจไปผูกพันด้วยพี่น้อง พี่น้องครับวันนี้เรามีรูปเคารพอะไรไหมครับในหัวใจเรา เราตั้งรูปเคารพไว้ภายในใจเราไหมแบบที่พระเจ้าบอกเพราะสิ่งนี้ครับจะเป็นความบาป ที่เราวางให้เราสะดุดอยู่ข้างหน้าเราพี่น้อง พี่น้องครับ สิ่งที่เราเป็นรูปเคารพนั้นเป็นสิ่งที่ควบคุมเราพี่น้อง เป็นสิ่งที่เรามีอยากมีอยากได้พี่น้องครับ พี่น้องมีเกณฑ์วัดนะพี่น้องครับว่าอะไรเป็นรูปเคารพในชีวิตของเรา ที่เรามาแทนที่พระเจ้า นะอย่างที่ผมบอกไม่จำเป็นต้องเป็นศาสนวัตถุของความเชื่ออื่นที่เราต้องไปกราบไหว้บูชานะครับ ความจริงรูปเคารพที่เขาตั้งไว้ในใจ ที่พระเจ้าตรัสนะครับ อาจจะหมายถึงสิ่งที่บางอย่างนั้นเราอนุญาตให้มันมาควบคุมชีวิตของเราครับ เราอนุญาตให้สิ่งเหล่านั้นมาทำให้จิตใจเรานั้นมีความกลัวมีความโกรธมีความกังวลมีความหดหู่จนเกินที่เราจะควบคุมไว้ได้พี่น้องยกตัวอย่างเช่น ถ้ารูปเคารพของเราเป็นทรัพย์สินเงินทอง นะเป็นเงินที่เราลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ เป็นทองคำที่เราลงทุนพี่น้องครับ ถ้าวันหนึ่งสิ่งเหล่านั้นหายไป ถ้าวันหนึ่งสิ่งเหล่านั้นตลาดหุ้นตก crash นะวันนั้นชีวิตเราเป็นยังไงครับ นะวันนั้นเราควบคุมชีวิตเราได้ไหมครับ วันนั้นเราจะมีความรู้สึกกลัวไหม เราฝากความมั่นคงไว้กับสิ่งเหล่านี้แทนที่จะวางไว้กับพระเจ้า เราสิ่งเหล่านี้มาแทนที่พระเจ้าครับ เรากลัวไหมเราโกรธไหมสำหรับใครที่ทำให้สิ่งเหล่านั้นหายไป แล้วเรากังวลไหม เราหดหู่ใจไหมบางคนรูปเคารพเขาเป็น รถยนต์นะราคาแพงๆนะกังวลมากกลัวรถจะเป็นรอยขีดข่วน นะกลัวไปสารพัดนะพี่น้องครับนะรักมาก ก็ยกตัวอย่างนะครับก็เป็นอาจจะเป็นรถยนต์ก็ได้นะพี่น้องครับหรูๆ เราใช้เงินครับ ไปกับสิ่งใด นะมากที่สุดในชีวิตของเรา ถ้ามีแนวโน้มครับถ้าเราใช้เงินไปกับอะไรนะมีแนวโน้มมากครับว่าสิ่งนั้นจะเป็นรูปเคารพของเราพี่น้อง หรือว่าเราจะไม่ต้องการมีชีวิตอยู่อีกต่อไปเลย นะถ้าสิ่งเหล่านี้เราขาดไป เป็นไปได้ไหมครับเราอาจจะฆ่าตัวตายได้เลยพี่น้องครับหรือไม่อยากหมดอะไรตายอยากในชีวิตเลยครับถ้าบางอย่าง เหล่านี้ขาดไปจากชีวิตของเรา นะเช่นตลาดหุ้นที่ตกนะ ลูกของเรา นะครอบครัวของเรา ถ้าเราขาดสิ่งนี้ไปเราตายเลย เราไม่ต้องการมีชีวิตอยู่อีกต่อไปแล้วหมดอะไรตายอยาก พี่น้องครับสิ่งเหล่านี้อาจจะมีแนวโน้มนะครับจะเป็นรูปเคารพของเรา หรือสิ่งที่เราวางใจไว้ในความมั่นคงของเราครับ ความมั่นคงความปลอดภัยเราวางไว้กับสิ่งเหล่านั้น หรือสิ่งที่เราพยายามเสาะแสวงหาอย่างมากเลยตะเกียกตะกาย ต้องให้ได้มาให้ได้ นะฝันกลางวันถึงเวลามีเวลาก็นั่งฝันกลางวัน เสาะแสวงหาตะเกียกตะกายต้องการสิ่งนั้นมาให้ได้ นะหรือบางทีเราคิดว่าถ้าเราได้สิ่งนี้มาแล้วสิ่งนี้จะทำให้เราชีวิตมีความหมายมากขึ้น จะให้ความหมายในชีวิตของเราชีวิตเรามีค่า พี่น้องครับสิ่งต่างเหล่านี้นะครับถ้าไม่ใช่พระเจ้า ถ้าไม่ใช่พระเยซูพี่น้องสิ่งต่างเหล่านี้ครับ มีโอกาสมากเลยครับ 99.99% ครับว่าสิ่งเหล่านั้นจะเป็นรูปเคารพครับ ที่วันนี้พระเจ้าพูดถึงครับในเอเสเคียลบทที่14ครับ รูปเคารพในใจพี่น้อง ที่มาควบคุมเรานะบางอย่างเราแสวงหาการยอมรับจากรูปเคารพเหล่านี้ครับ เราแสวงหาความสุขแบบจอมปลอมนะความสุขแบบชั่วครั้งชั่วคราว จากสิ่งต่างๆเหล่านี้พี่น้องชีวิตคริสเตียนเรานะครับหลายครั้งไม่เกิดผลครับ หลายครั้งไม่เปลี่ยนแปลงชีวิตชีวิตเหมือนเดิมๆถ้าเราพบค้นในหัวใจเราจริงๆนะพี่น้องครับคริสเตียนไม่รับบางคนไม่รับใช้ไม่เติบโต ถ้าเราค้นลึกเข้าไปในหัวใจเราจะพบครับว่าเขามีรูปเคารพในใจพี่น้อง นะเขามีรูปเคารพในใจที่ เขาไม่ใช่มีพระเยซูครับเป็นองค์จอมกษัตริย์เป็นองค์จอมเจ้านายในชีวิตเพราะเขายังไม่พบพระเยซูครับในชีวิตของเขา นะ เขามีพระเยซูมีพระเจ้าเพียงเพื่อที่จะเป็นเครื่องมือครับในการอวยพรชีวิตของเขา นะเหมือนอย่างที่เอเสเคียลวันนี้พระเจ้าพูดถึงครับ นะคนที่มีรูปเคารพอยู่ในใจ นะเขามาหาผู้เผยพระวจนะเขาอยากให้พระเจ้าตอบเขาบางอย่าง นะแต่พระเจ้าบอกครับคือคนเหล่านี้มาแบบนี้แหละครับ มาหาพระเจ้ามาหาพระเยซู เพราะมองว่าเป็นเพียงเครื่องมือครับที่จะอวยพรชีวิตของเขาให้การงานดีขึ้นให้สุขภาพแข็งแรงให้หายเจ็บหายป่วย นะเพื่อให้เราบรรลุได้รูปเคารพครับมาแทนที่ในชีวิตของเราพี่น้องพูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่า ทรัพย์สินเงินทองครอบครัวลูกตลาดหลักทรัพย์เงินลงทุนเราเป็นสิ่งที่ผิดนะครับพี่น้องหรือหมายความว่าการที่เรามาอธิษฐานกับพระเจ้าขอพระเจ้าช่วยเรา นะอวยพรเราไม่ใช่ไม่ว่าเป็นสิ่งที่ผิดนะพี่น้องครับไม่ใช่แบบนั้นนะครับแต่หมายความว่าถ้าเราเอาสิ่งต่างๆเหล่านั้นพระพรของพระเจ้ามาแทนที่พระเจ้าอันนั้นแหละครับเป็นรูปเคารพ ถ้าเราสิ่งดีที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้กับเราครับมาแทนที่พระเจ้า สิ่งนั้นแหละครับเป็นรูปเคารพพี่น้องมารมันเก่งมากนะครับ ที่มันเปลี่ยนสิ่งดีที่พระเจ้าประทานให้กับเราครับ กลายเป็นรูปเคารพครับที่มาแทนที่พระเจ้าพี่น้อง นะมารมันเก่งมากในเรื่องนี้พี่น้องครับพระเจ้าอวยพรเราให้มีครอบครัวมีลูกที่น่ารัก นะมารมันเปลี่ยนให้ลูกให้สิ่งเหล่านี้กลายเป็นรูปเคารพครับลูกมาแทนที่พระเจ้าครับ ครอบครัวมาแทนที่พระเจ้า นะอันนี้อันตรายพี่น้องครับนะเมื่อสิ่งใดก็ตามเราย้ายมาแทนที่พระเจ้าให้การงานครับมาแทนที่พระเจ้า เป็นสิ่งที่ดีครับพระเจ้าอวยพรเราเรื่องงานแน่นอนอยู่แล้วครับพระเจ้าอวยพรในเรื่องครอบครัวอวยพรในเรื่องเงินทรัพย์สินเงินทองพระเจ้าอวยพรเราพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้า แต่อย่าให้สิ่งที่พระเจ้าอวยพรนั้นทำให้เราพลาด พระเจ้าไปพี่น้องนะ แล้วมารมันเก่งเรื่องนี้ครับที่จะหลอกเราพี่น้อง พี่น้องเราอาจจะพลาดสิ่งที่ดีที่สุดไปนะครับเพียงเพราะว่าเรายึดกุมสิ่งที่ดีอยู่ นะมีสิ่งที่ดีที่สุดครับที่พระเจ้าเตรียมให้กับเราครับคือองค์พระผู้เป็นเจ้าพี่น้อง คือองค์พระเยซูนะพี่น้องครับนะขอพระเจ้าเมตตาเรานะพี่น้องครับและพี่น้องถ้าเราดูพระคัมภีร์ทั้งเล่มนะครับ พระเจ้าธีมหลักในพระคัมภีร์ทั้งเล่มเลยนะพี่น้องครับเริ่มตั้งแต่ปฐมกาลขอโทษครับเริ่มตั้งแต่อพยพนะที่พูดถึงรูปเคารพบัญญัติ10ประการนะข้อที่1ก็พูดถึงเลยครับรูปเคารพเลยพี่น้อง นะพูดถึงรูปเคารพครับและพระคัมภีร์ทั้งเล่ม ก็พูดถึงรูปเคารพ นะพูดถึงรูปเคารพนะและพระเจ้าเปรียบเทียบรูปเคารพนะครับการที่เราไปไหว้รูปเคารพนั้นเปรียบเหมือนกับการที่เรานั้นล่วงประเวณี ผิดทางเพศครับ เพราะสำหรับพระเจ้าแล้วเป็นพันธสัญญา นะพระเจ้าในพระคัมภีร์พระเจ้าว่าพระเจ้าหวงแหนเรานะครับ ความจริงแล้วแปลเป็นไทยก็คือพระเจ้าหึงเราหึงหวงเราครับเพราะความสัมพันธ์ที่เรามีกับพระเจ้านั้นพระเจ้าปรารถนาครับ ที่เรานั้นจะมีพระองค์แต่เพียงผู้เดียว นะไม่ปันใจครับให้กับพระอื่นให้กับสิ่งอื่นที่มาแทนที่พระเจ้า เป็นพันธสัญญาครับนะที่พระเจ้า ทำกับเราครับที่เป็นผู้เชื่อนะ ดังนั้นพระคัมภีร์ทั้งเล่มนะพูดถึงรูปเคารพครับพูดถึงการล่วงประเวณีนะพูดถึงที่พระเจ้านั้น รักภักดีพันธสัญญาครับที่พระเจ้าคาดหวังด้วยครับที่เรานั้นจะมีพระเจ้าแต่เพียงองค์เดียวในชีวิต ไม่มีรูปเคารพใดๆพี่น้อง เป็นครับอีกมุมหนึ่งในแง่ของศาสนศาสตร์นะครับ รูปเคารพที่เรามีนั้นเรามาจากสิ่งทรงสร้างของพระเจ้าครับ ทุกอย่างที่พระเจ้าทำนะครับเป็นสิ่งทรงสร้างของพระเจ้าทรัพย์สินเงินทองลูกครอบครัววัตถุมงคลต่างๆที่เรากราบไหว้บูชา สิ่งต่างๆเหล่านี้ความจริงมีพระผู้สร้างครับคือพระเจ้า ครอบครัวลูกของเราการงานพระเจ้าประทานให้เราพี่น้องครับ นะรูปเคารพต่างๆที่ทำจากไม้ทำจากทองคำไม่ว่าทำจากวัสดุใดครับสิ่งต่างเหล่านั้นนั้นพระเจ้าเป็นผู้สร้างครับ นะแต่มนุษย์ในโรมบอกไว้นะครับมนุษย์แลกเปลี่ยนพระสิริของพระเจ้าครับกับสิ่งเหล่านี้ น่าเสียดายครับเพราะพระเจ้าสร้างมนุษย์มานั้นให้สูงกว่าสิ่งเหล่านี้ครับแต่เราแลกพระสิริของพระเจ้าในชีวิตของเรานะครับกลับไปลดตัวลงไปกราบนมัสการรูปเคารพต่างๆนี้พี่น้อง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อันตรายพี่น้องครับนะ เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้สร้างเรามาแบบนั้นครับ คนที่มนุษย์ควรจะกราบไหว้บูชาและนมัสการพระเจ้าและสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์คือองค์พระผู้เป็นเจ้าครับ พระผู้สร้างที่ประทานสิ่งดีทั้งหมดนี้ให้กับเรา อาเมนนะพี่น้องครับนะ พระคัมภีร์ตอนนี้พูดต่อนะพี่น้องนะว่า แล้วเราจะต้องทำอย่างไร พระเจ้าบอกงี้เลยนะครับนะ ถ้าอ่านแล้วพี่น้องจะตกใจ นะ จะกลัวนะพี่น้องนะ เพราะพระเจ้าจริงจังมากนะครับกับรูปเคารพ พระเจ้าบอกเลยครับ ถ้าคนที่มีรูปเคารพ ในใจเขามาหาผู้เผยพระวจนะ มาขอคำถามจากเรา คำตอบจากเรา ข้อที่7นะ ที่พระเจ้าย้ำมากนะครับ ข้อ8 พระเจ้าพูดอย่างนี้เลยครับ พระเจ้าพูดว่าเราจะต่อสู้คนนั้นพี่น้อง พี่น้องครับน่ากลัวมากนะครับ ถ้าพระเจ้าขึ้นมาต่อสู้กับเรานี่ตายเลยพี่น้องครับ อันตรายมากครับ เราอย่าให้เรานำชีวิตไปแบบนี้นะครับ นำชีวิตไปโดยที่พระเจ้าบอกว่าเราจะต่อสู้คนนั้น นะ น่ากลัวจริงๆครับ ถ้าเราอยู่ฝั่งตรงข้ามพระเจ้านะครับ นะ เราจะทำให้เขาเป็นสัญลักษณ์และเป็นขี้ปาก นำหมายถึงนำความอับอายนะครับ เราจะกำจัดเขาด้วยครับ จากท่ามกลางประชากรของเรา พี่น้องอันตรายน่ากลัวมากนะครับ นะ อย่าให้เรา มีรูปเคารพอื่นใดครับ นะ ไม่งั้น เราจะกลายเป็นศัตรูกับพระเจ้าครับ พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะต่อสู้กับเราพี่น้อง นะ และความอับอายจะมาถึงในที่สุดครับ และพระเจ้านั้นจะกำจัดเราครับ ออกจากท่ามกลางประชากรของพระองค์ เพราะประชากรของพระองค์คือใครครับ บนบัลลังก์ พี่น้องเห็นรูปบัลลังก์ครับ ประชากรของพระองค์คือผู้ที่ยอมรับพระเจ้าให้เป็นกษัตริย์ครับ ปกครองนั่งอยู่บนบัลลังก์ใจเขาพี่น้อง นะ ดังนั้นคนที่มีรูปเคารพครับ เขาไม่ใช่ประชากรของพระเจ้าอยู่ดี นะ เพราะเขาไม่ให้พระเจ้ามานั่งบนบัลลังก์ใจเขาพี่น้องครับ ให้อย่างอื่นมานั่งแทน มาแทนที่พระเจ้า พระคัมภีร์บอกนะครับ พระเจ้าบอกครับว่าจงกลับใจ นะ พระเจ้าบอกเลยนะครับ จงกลับใจ จงกลับใจครับ นะ วันนี้พระเจ้ามาบอกเรานะครับ ถ้ามีสิ่งใด อย่างที่คำถามที่เมื่อกี้ผมเป็นตัวเช็คนะว่าเรามีรูปเคารพอะไรบ้างนะครับ นะ ถ้าสิ่งนั้นมีอยู่ให้เรากลับใจครับ นะ พระคัมภีร์บอกนะครับ จงกลับใจ จงกลับใจครับ นะ เพื่อที่เรานั้นจะรอดจากคำพิพากษาจากพระเจ้าข้อที่6ครับ พระเจ้าบอกจงกลับใจและหันออกจากรูปเคารพของเจ้า หันหน้าเจ้าออกจากสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนครับ เป็นทางเดียวครับที่เราจะรอดจากการพิพากษาของพระเจ้า อาเมนนะพี่น้องครับนะ ขอบคุณพระเจ้าวันนี้เราสำรวจตัวเรานะครับ คำถามที่เรามาใคร่ครวญตัวเราเองในเช้าวันนี้นะครับ เข้าเฝ้าพระเจ้า เอาคำถามเหล่านี้ครับที่ผมเช็คตอนต้นนะครับ มาเช็คตัวเรา และรู้ว่าสิ่งไหนเป็นรูปเคารพ ถ้ารู้ว่าสิ่งนั้นเป็นขอพระเจ้ายกโทษเราครับ นะเราสารภาพบาปพระเจ้ายกโทษให้เราทันทีเลยพี่น้องครับ เมื่อเรากลับใจใหม่ อาเมนนะครับ อย่าให้สิ่งดีที่พระเจ้าประทานให้กับเรากลายเป็นรูปเคารพครับ มาแทนที่พระเจ้า และเราขาดสิ่งนั้นไม่ได้ เราเอาความมั่นคงเราไปวางไว้กับสิ่งนั้น เราเอาสันติสุขเราไปวางไว้กับสิ่งนั้น เราเอาชีวิตเราไปวางไว้กับสิ่งนั้น หรือคนนั้น ถ้าขาดสิ่งนั้นไปเราตายเลย เราจะฆ่าตัวตายเลย เราจะอยู่ไม่ได้ เราจะวิตกกังวล เราจะกินข้าวไม่ได้ อย่าให้เป็นอย่างนั้นนะพี่น้องนะ ให้เรากลับใจครับ สารภาพกับพระเจ้านะครับ ขอบคุณพระเจ้าเราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ สาธุการพระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับที่พระเจ้าเปิดเผยถึงรูปเคารพในใจของลูกพระเจ้าข้า ขอพระเจ้าเมตตาลูกด้วยที่ลูกนั้นจะไม่ยึดสิ่งดีไว้ นะเพื่อที่ลูกนั้นจะพลาดจากสิ่งที่ดีที่สุดคือองค์พระผู้เป็นเจ้าคือพระเยซูคริสต์เจ้าพระบิดา พระเจ้าถ้ามีสิ่งใดที่เป็นรูปเคารพในชีวิตของลูกลูกขอกลับใจใหม่ลูกขอสารภาพความผิดกับพระองค์และลูกขอนำสิ่งนั้นออกไปจากชีวิตของลูกและทดแทนสิ่งนั้นด้วยพระเจ้าที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ใจลูกลูกขอบคุณพระองค์เจ้าอธิษฐานกราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับสิ่งหนึ่งนะครับที่เราจะเอารูปเคารพออกจากชีวิตของเราออกจากบัลลังก์ใจเรานะพี่น้องครับ เมื่อพระเจ้าเปิดเผยพระเจ้าสำแดงให้เห็นสิ่งนั้นแล้วนะพี่น้องครับเราสารภาพบาปเรากลับใจ เราต้องนำสิ่งนั้นออกจากบัลลังก์ใจเราพี่น้องครับ และเมื่อเราเอานำสิ่งนั้นออกจากบัลลังก์ใจแล้วไม่ได้หมายความว่าบัลลังก์ใจเราที่นั่งเราจะว่างเปล่านะพี่น้องครับ เราต้องทดแทนที่ว่างเปล่านั้นครับด้วยพระเยซู ด้วยพระเจ้าครับให้พระเยซูให้พระเจ้านั้นมานั่งครอบครองอยู่บนบัลลังก์ใจเราจริงๆครับเป็นกษัตริย์ที่ปกครองในชีวิตของเราเป็นองค์จอมเจ้านายในชีวิตของเราครับ เชื่อฟังพระเยซู นมัสการพระเยซูความมั่นคงของเราวางที่พระเยซูครับความรอดของเราวางไว้ที่พระเยซูความหวังของเราความชื่นชมยินดีของเราอยู่ที่พระเยซูคริสต์เจ้าครับ นั่นคือการกลับใจที่แท้จริงครับและการเอารูปเคารพในใจเราออกไป บัลลังก์ใจเราว่างไม่ได้พี่น้องครับไม่อย่างนั้นเราจะมีสิ่งอื่นมาแทนที่ครับ ให้พระเจ้าให้พระเยซูมานั่งอยู่บนบัลลังก์ใจเราพี่น้องครับมาครอบครอง อาเมนนะพี่น้องนะขอบคุณพระเจ้านะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับพระเจ้าอวยพระพรครับ